สวัสดีครับเพื่อนๆ และก็น้องๆทุกคน นะครับ แล้วก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับทั้ง Facebook แล้วก็ Google Plus นะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้องๆในส่วนของกลุ่มอาชีวะไทยนะครับ หรือว่าเพื่อนๆที่อยู่ในส่วนของ กลุ่ม CAD and SketchUp นะครับ แล้วก็ยังรวมถึงสมาชิกที่อยู่ในส่วนของ Google Plus ด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับในส่วนของ วิดีโอตอนที่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ได้ นำเสนอในส่วนของการใช้ C4D นะฮะ Cinema C4D ตรงนี้นะครับ แปลงนะครับ ไปเป็นไฟล์ DWG หรือว่าไฟล์ DXF นะครับ นะฮะ ตรงนี้นะฮะเห็นไหมครับ แล้วก็ใช้เป็น DXF ตรงนี้นะครับ เราจะได้เป็นไฟล์ AutoCAD ขึ้นมานะครับ จากชิ้นงาน 3D นั่นเอง แต่วันนี้เองนะครับจะมานำเสนอนะฮะอย่างที่รับปากน้องๆไว้แล้วว่านะครับ จะมา ใช้ Cinema ตัว 4D ตรงนี้นะครับ Studio นี่นะฮะแปลง เปลี่ยนจาก C4D ตรงนี้ไปเป็น 3ds Max แล้วก็ลองเปิดจาก 3ds Max ดูนะครับ โอเคนะฮะ อันนี้จะเห็นว่าเป็น detail ของ เป็นชิ้นงาน 3D Modeling นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ เพื่อนๆก็เปิดไฟล์ C4D ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เปิดขึ้นมาเลยนะครับ แล้วก็ เหมือนเดิมนะครับ ไปที่ไฟล์ นะครับ Export นะฮะ ไปเป็นตัวนี้เลยนะฮะ ตัวแรกเนี่ยจะเป็น 3D Studio หรือว่า 3ds Max เลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรทั้งสิ้นนะฮะ มันจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ แต่ว่าเราจะต้องเอาไปไว้ใน ไฟล์ที่เราจะเซฟ ในที่นี้ผมจะเอาไว้ในหน้าเดสก์ท็อปก่อนนะครับ เพื่อนๆจะได้เห็นเลยนะ ผมก็กดเซฟเข้าไป นะครับ หน่วยมันก็จะเป็น เซนติเมตรนะฮะ ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วกดปุ่มโอเคไป นะครับ โอเค จากนั้น ฟีดหน้าต่างตัวนี้ขึ้นลงมา เห็นไหมครับ ไม่ใช่สิ มันจะต้องเป็น นี่ไง ตัวนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอดูใหม่ก่อนนะ ครับ เมื่อกี้ก็ ลืมเปิดตัวนี้ขึ้นมานะครับ โอเค มันจะเซฟเป็นไฟล์ตัวนี้นะฮะ 35-3ds นี่นะครับ เราจะไปที่ 3ds Max ของเรา เปิดก็เปิดง่ายๆนะฮะ เราจะไปที่เปิดตรงนี้ don't save แล้วกัน ไปที่ไฟล์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ all file นะครับ แล้วก็จะไปในส่วนของ desktop นะครับ มันก็เปิดขึ้นมาได้นะฮะ ถ้าเราเลื่อนลงมาดูนะครับ ตัวนี้นะฮะ เปิด open นะครับ โอเค เห็นไหมฮะ เราก็จะได้เป็น ชิ้นงานตัวนี้แหละนะครับ ก็ง่ายๆนะฮะในส่วนของการ เซฟไฟล์นะครับจาก C4D นะครับมาเป็นไฟล์ 3DSMAX นะครับ ก็เพื่อนๆและก็น้องๆก็ ลองทำตามดูนะครับ ก็คิดว่าอาจจะเป็นประโยชน์สำหรับหลายๆคนที่ ฝึกใช้ในส่วนของโปรแกรมที่เขียนงาน 3D นะครับ ซึ่งผมเองก็ กำลังฝึกอยู่เหมือนกันเนาะ โอเคนะครับ วันนี้เองก็ จะขอจบ วิดีโอในส่วนตรงนี้ไป อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวผมทวนให้นิดนึงนะฮะ คือโดยปกติ Cinema เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ต่อไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Export นะฮะ เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ ถ้าเป็น CAD ก็จะเป็นตัวนี้นะฮะ ประมาณนั้น นะครับ โอเคนะฮะ ขอจบวิดีโอการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราจะเจอกันในวิดีโอหน้านะฮะ เราจะลอง เซฟไฟล์จาก 3DSMAX ไปเป็น CAD บ้างนะครับ คราวที่แล้วนะฮะ C4D ไปเป็น CAD นะครับ แล้วก็ C4D มาเป็น Max นะฮะ แล้วก็ทีนี้จาก Max ไปเป็น CAD บ้างแล้วกันนะครับ โอเค ขอจบวิดีโอการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ